ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้มาคุยหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้องใช้เรียกคำว่าถล่มนะฮะสิงห์บลูเชลซีไป
โอ้โฮ
4-1
แหมเราก็นึกว่าจะยันเสมอกันสนุกสนุกโอ้ไม่มีภาพ
ก็คลิปนี้นะครับอาจจะมีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปต้องขออภัยด้วยเพราะว่าอาจจะไม่ได้มาแบบว่าข้อมูลมากมายอะไรนักเพราะว่าจบเกมปุ๊บอัดเลยนะครับอันนี้คือแบบว่าอารมณ์เกมหลังเกมจริงๆเลยนะเกมนี้ก็เดี๋ยวมาดู11ตัวจริงของทั้ง2ทีมกันก่อนแล้วกันนะครับลิเวอร์พูลเนี่ย
อา
4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอาริซอนเบเกอร์แนวรับนะครับโกเมสฟานไดโกนาเต้เจ้าหนูแบดลี่นะครับตรงกลางเนี่ยเคอร์ติสโจนแม็กอลิสเตอร์โซบอสไลน์นะครับแนวรุกก็ดีอาร์ตนูนเยสแล้วก็ทางด้านของโชต้านะครับฝั่งของเชลซีเนี่ย 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเพโตวิชนะครับแนวรับก็เดซาซี่เตโกซิวาบาเดชิลแล้วก็ชีเวลนะครับตรงกลางเป็นไคเซโดกับเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ3ตัวรุกก็มีลาฮิมสเตอร์ลิงคอนเนอร์กาลาเกอร์แล้วก็มาดูเอเก้นะครับแล้ววันนี้ก็หน้าเป้าหรือจะเป็น false nine ก็ได้นะก็เป็นทางด้านของโคพาเมอร์นะครับในช่วงครึ่งแรกก็เริ่มเกมมาลิเวอร์พูลอย่างที่เราคาดการเลยแบบดุเดือดทั้งบรรยากาศทั้งแบบความกระหายชัยชนะของนักเตะนี่คือผมว่าโหเล่นต้องใช้คำว่าเล่นถวายหัวให้คล็อปอะคือจังหวะวิ่ง press บีบชนทุกอย่างเนี่ยทำได้แบบดุดันมากๆนะครับแล้วก็ผมว่าเชลซีเนี่ยตั้งเกมไม่ได้ตอนแรกเลยคือพยายามที่จะคือมีจังหวะที่ได้บอลบ้างนะแต่ว่าแป๊บเดียวก็จ่ายเสียกันเองอีก
อืม
แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 23 นะครับ 1-0 จากจังหวะที่เบนชีเวลเนี่ยไปเสียบอลนะครับก่อนที่ทางด้านของเจ้าหนูแบดลี่เนี่ยจะได้บอลแล้วให้จ่ายให้กับดิโก้โชต้าซัดด้วยเท้าขวานะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำ 1-0 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเกมของลิเวอร์พูลผมว่ามันไม่ได้ drop ลงไปเลยนะแม้จะแบบไม่ได้แผ่วอ่ะแม้นำ 1-0 แล้วอ่ะ
อืมใช่
ไอความดุเดือดมันอาจจะแบบโอเคแหละไม่ได้ต่อเนื่องมีบางช่วงที่เชลซีพยายามที่จะครองบอลมากขึ้นด้วยความที่ว่า เชลซีมันก็ต้องการเอาบอลมายิงอะนะแต่สุดท้ายก็ไม่พ้นนะครับในนาทีที่
อืม
30มีจังหวะที่เคอร์ติสโจนไปยิงแต่ว่า super save นะสำหรับเพโตวิชวันนี้ก็ถือว่างานหนักจริงๆ
โอ้โฮ ช่วย
ช่วยเชลซีไว้ได้ผมว่าเงี้ยสองคนที่ถ้าไม่มีวันนี้หรือถ้า top form วันนี้จะมีผลต่อรูปเกมมากหนึ่งคือเพโตวิชถ้าไม่มีเพโตวิชผมว่าโดนหนักสองคือดาร์วินนูนเยสถ้าวันนี้มันคมซะหน่อยนะโอ้โห
อา โอ้โฮ โอ้โฮมา
ผมบอกเลยมีเละก็หลังจากนั้นนะครับในนาทีที่ 39 นะครับลิเวอร์พูลหนีห่างเป็น 2-0 นะครับก็เป็นจังหวะที่หลุยส์ดีอาร์ตเนี่ยจ่ายบอลมาให้กับทางด้านของคอนเนอร์แบดลี่นะครับแล้วก็ทางด้านของแบดลี่เนี่ยเป็นคนยิงหักโหมุมดิกอะมุมแบบมุมวางเท้าดีมากน้ำหนักดีมากแล้วก็ผมรู้สึกว่าจังหวะนี้เนี่ยมันมีเช็คนิดนึงเพราะว่าเหมือนจะมีทางด้านโชต้าไปพัวพันกับชีเวลก่อน
อืม ใช่มีไปชนกันเล็กน้อย
ใช่แต่ว่าสุดท้ายโอ้โหต้องชมว่าแบดลี่นัดนี้ต้องเรียกได้ว่าพระเอกคือ
นัดแจ้งเกิด <chuckles>
วางเท้าแบบผมว่าเล่นแบบเนี้ย มีเทนมีเสี่ยวเหมือนกันนะ
อืมนัดนี้คือแบบเล่นแบบดีจริง
ใช่นะครับแล้วก็ต้องชมว่าจังหวะยิงนะครับเฉียบขาดมากๆช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสได้จุดโทษนะครับก็เป็นทางด้านของบาเดชิลเนี่ยเหมือนจะไปเหยียบเท้าทางด้านของเดียโก้โชต้านะครับ
ใช่
ก็กลายเป็นว่าสุดท้ายผู้ตัดสินเช็คแล้วก็เป็นจุดโทษนะครับคนที่ลุกขึ้นมายิงจุดโทษเนี่ยก็เป็นทางด้านของดาวินนูเนส
มหาเทพดาร์วินนูเยสอืม
แล้วนูนเยสเนี่ยโอ้โหทั้งผมทั้งซาใส่ไว้ในแฟนตาซีก็บอกเอาว่านัดนี้ยิงกันทั่วหน้า
มา
แม่ ยิงไม่เข้า
โอ้โห
ยิงไปชนเสาดังเป้งคือถ้าดูภาพช้าในเกมอะจังหวะที่เขาจะไม่ค่อยดูอยู่แล้วเวลายิงจุดโทษเขาจะหันหลังแล้วพอเหมือนแบบยิงโอ้โหเขาต้องหันแบบเฮ้ยอะไรวะ
อ่าใช่ ปกติเขาดูแบบแฟนบอลไงว่าเออเฮหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แฟนบอลเฮ reaction หันไปดูเฮ้ยอะไรวะผมว่าแบบเสียงบอลชนเสาน่าจะดังเก่ง
<chuckles>
ก็กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลพลาดโอกาสหนีห่างไป 3-0 นะครับกันเลยจบครึ่งแรกยังคงนำเพียงแค่ 2-0 นะครับสำหรับลิเวอร์พูลเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยก็ถือว่าลิเวอร์พูลยังคงเดินเกมหนักเหมือนเดิมนะคือเชลซีเนี่ยวันนี้วิธีการเล่นของพวกเขาคือดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่อ่ะหลักๆก็อ่ะวางบอลยาวให้ตัวปีกตัวความเร็ววิ่งไปแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเอาชนะแนวรับลิเวอร์พูลได้
อ่า
หรือพอขึ้นบอลมาได้ก็จะไปให้ปีกท้าดวลกับตัวเกมรับของลิเวอร์พูลก็ไม่ผ่านมันมีอยู่2อย่างเนี้ยมันไม่มีจังหวะแบบทำชิ่ง 1-2 ครองบอลอะไรเพื่อจะเข้าทำเลยทำไม่ได้เลยนะสำหรับเชลซีเกมนี้
ใช่แต่ในนาทีที่50เนี่ยผมมองว่าอ่ะเชลซีเนี่ยมีบุกขึ้นมาได้ลุ้นนะที่ผมจำไม่ได้ว่าใครอ่ะทางปีกขวาตบเข้ามาให้แล้ว มูดริกยิงโล่งๆเลยโอ้โหเหินไปไหนก็ไม่รู้
<laughs> คือวันนี้ผมเพิ่งไปเตะบอลมาผมดูมูดิกยิงอ่ะนี่เป็นกูยิงชัดๆคือมันเป็นจังหวะที่ทีมที่แบบว่ามันเป็นโอกาสที่ไม่ได้มาบ่อยๆในเกมนี้อ่ะมันควรที่จะทำให้ได้นะครับสำหรับจังหวะแบบนี้สุดท้ายทำไม่ได้ลิเวอร์พูลก็เลยหนีห่างเป็น
<chuckles> โอ้โห อ่าใช่
3-0 นะครับสำหรับนาทีที่ 64 นะครับก็เป็นการเติมบอลของทางเจ้าหนูแบรดลีย์อีกแล้วนะคือบอลเนี่ยมันเป็นบอล direct จากทางด้านของฟานไดวางยาวมาจากข้างหลังเลยพอมาถึงปุ๊บแบรดลีย์เติมเข้าไปแล้วก็ก่อนที่จะเปิดมาให้กับทางด้านของโซโบมงนะฮะก็โหคือวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันชูโรงอ่ะ
อืม โอ้โหวันนี้คือ
สำหรับเจ้าหนูแบรดลีย์อ่ะอะไรก็ดีหมด
พระเอกเต็มตัววันนี้
ใช่คือวันนี้จะเห็นเลยว่าแบรดลีย์อ่ะจังหวะเลี้ยงความเร็วหรือแม้กระทั่งจังหวะเปิดจังหวะยิงโอ้โหทำได้ดีเนียนกิ๊บ
ใช่
คือ perfect shot ทุกอย่างนะครับสำหรับเจ้าหนูแบรดลีย์ในเกมนี้นะครับแล้วก็เชลซีนะครับมาได้ประตูปลอบใจในนาทีที่ 71 นะครับจากคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูจังหวะนี้เนี่ยก็ต้องชมมาตั้งแต่ตัวสำรองนะครับอย่างทางด้านของชูวูเมกาที่พาบอลเข้ามาก่อนที่จะพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็จ่ายให้กับทางด้านของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแล้วก็จังหวะยิงของเอ็นคุนคูเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีนะเพราะว่ามีผู้เล่นของลิเวอร์พูลล้อมกันอยู่ถึง 3-4 คนอะขั้นต่ำนะครับก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจุดปลอบใจให้กับแฟนเชลซีจุดดีๆจุดหนึ่งในเกมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวสำรอง
ใช่ อืม
connection นะไม่รู้ว่าพอแก้เกมนี้หรือเปล่าแต่ว่าไอตัวสำรองที่เปลี่ยนมามันไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่ในความคิดเห็นของผมนะแต่โอเคก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าสำรอง
อา
connection นะครับปลอบใจไปซึ่งหลังจากนั้นลิเวอร์พูลยังคงไม่พอนะครับเดินเกมต่อเนื่องนะฮะในนาทีที่ 79 นะครับก็นูนเยสนะครับมาแก้ตัวได้ด้วยการเปิดมาให้กับทางด้านของหลุยส์ดีอาร์นะครับชาร์จจ่อๆนะครับทำให้ลิเวอร์พูลหนีห่างเป็น 4-1 ก็แก้ตัวได้มีส่วนร่วมกับประตูเพิ่มอีก1ซึ่งก่อนหน้านั้นเองนะครับทางด้านของดาร์วินนูนเยสก็มีโอกาสมงแต่แม่งคานแตกโอ้โหคานสนั่นคือไม่รู้จะซวยหรืออะไรนะสำหรับดาร์วินนูนเยสอ่ะ
อืม โอ้โฮ ใช่
แล้วก็ก่อนจบเกมนะครับก็เชลซีพยายามที่จะทวงคืนแหละแต่มัน
มัน ทำอะไรไม่ได้อะ
<laughs> ถ้าคนได้ดูน่าจะรู้คือมันทำอะไรไม่ได้อย่างที่บอกว่ามันมีอยู่แค่2อย่างก็คือวางบอลให้ปีกวิ่งเข้าไปดวลกับแนวรับของลิเวอร์พูลกับให้ปีกท้าดวลกับแนวรับของลิเวอร์พูลมันไม่ผ่านแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้เปลี่ยนตัวลงมาก็ไม่มีใครช่วยได้เลยนะครับส่วนสถิติหลังเกมเนี่ยเอาหน้าตอนนี้นะครับก็คือครองบอลอาจจะไม่ได้หนีกันมากนะครับลิเวอร์พูลครองบอล51เชลซีครองบอล49แต่สิ่งที่ต่างกันเลยก็คือเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงทั้งหมด28ครั้ง
ใช่ อืม
เป็นโอกาสยิงตรงกรอบ13ครั้งนะครับได้มา4ประตูแล้วก็เชลซีนะครับมีโอกาสยิงเพียงแค่4ครั้งตรงกรอบ3ครั้งได้มา1ประตูอย่างที่บอกว่าโอกาสของเชลซีมันน้อยเกินไปนะครับในเกมนี้
ใช่
ส่วน Man of the Match ในเกมนี้ครับคงหนีไม่พ้นนะเจ้าหนูแบดลี่
แบลลี่ใช่
ยิง1 แอสซิสต์อีก2นะครับก็โอ้โหแจ้งเกิดเต็มตัวสำหรับเจ้าหนูคนนี้นะฮะก็แต่ผมคิดว่าน่าจะเบาใจแล้วแหละสำหรับโอเคแหละตัวสำรองของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนผมว่าเผลอๆอาจจะแบบมีลุ้นขึ้นมา
อืม อา ดีอืม
แย่งตำแหน่งกันได้เลยนะครับส่วนสถิติส่วนตัวนะครับของเจ้าหนูแบดลี่เนี่ยคือจ่ายบอลสำเร็จ 81% นะครับแล้วก็สัมผัสบอลไป 63 ครั้งชนะการดวลเนี่ย7จาก 11 ครั้งนะครับการดวลภาคพื้นดินแล้วก็จ่ายบอล key pass สำเร็จ 4 ครั้งนะครับวางบอลยาวสำเร็จ 3 ครั้ง2 แอสซิสต์นะครับแล้วก็ 1 ประตูอย่างที่บอกว่ามีส่วนร่วมกับเกมลิเวอร์พูลเยอะมากๆนะครับสำหรับเจ้าหนูแบดลี่ส่วนอีกคนนึงที่น่าพูดถึงหน่อยก็คือหลุยส์ดีอาร์นะครับประตูที่เขายิงในแอนฟิลด์วันนี้เนี่ยก็ทำให้เขายิงได้อีก1ครั้งนะครับหลังจากที่ไม่ได้ยิงมานานครับก็คือยิงนัดล่าสุดเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเลยนะในแอนฟิลด์เกมที่เจอกับทางด้านของบอร์นมัธนะฮะส่วนสถิติของดาวินนูนเยสมาพูดกันหน่อยนะครับก็ดาวินนูนเยสกลายเป็นคนแรกในพรีเมียร์ลีกนะครับนักเตะคนแรกในพรีเมียร์ลีกที่ยิงชนเสาชนคานรวมกันถึง4ครั้งใน1เกมนะครับ
ใช่ อา โอ้โฮ แม่นจริงๆ <chuckles>
ก็ คือเกมนี้เราจะเห็นเลยว่านูนเยสอยากยิงเป็นพิเศษอ่ะครึ่งแรกเออะแม่งซัดเออะแม่งซัดแล้วก็
อืม ใช่
พอจะได้ซัดจุดโทษมึงยิงชนเสา
แม่งก็ยิงออกอีก
โอ้โหเวรจริงๆนะฮะก็ยังดีที่ต้องเรียกได้ว่า มีแอสซิสต์1แอสซิสต์อาจจะแบบโอเคแหละไม่ได้เสียหายเสียกำลังใจมากนะครับสำหรับทางด้านของดาร์วินนูนเยสฝั่งของเชลซีเนี่ยสิ่งที่น่าประทับใจอย่างเดียวเลยก็คือทางด้านของคริสโตเฟอร์เอ็นคูนะครับก็ยิงประตูในเกมนี้ได้ทำให้ใน4เกมหลังสุดของเชลซีเนี่ยทางด้านของเอ็นคุนคูเนี่ยยิงไป2นะครับก็อาจจะแบบโอเคค่อยๆมาหายไปนานแต่ก็ดูเป็นตัวที่จะฝากความหวังได้ในแนวหน้านะครับดีกว่าไอ้แจ็คสันกับทางด้านของโบย่า
ใช่ อืม อ่า
ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับผู้เล่นของเชลซีเกมนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะเพราะว่า ตอนนี้ก็จะ6 โมงเช้า
อ่า
หากผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์หน่อยมีอีกหนึ่งอันที่ต้องพูดไม่พูดไม่ได้ก็คือจังหวะฟานไดในเกมนี้ที่ต้องบอกว่า
โอ้โห สองครั้ง
อาจจะมีปัญหาเรื่องเสี่ยงโดนจุดโทษใช่นะครับคือจังหวะที่น่ามีปัญหามากที่สุดคือจังหวะในครึ่งหลังนะถ้าถามผมอะ
VR อืม อืม
ที่เข้าไปปะทะผมจำไม่ได้ว่าน่าจะเอ็นคุนคูแล้วก็มันน่าจะโดนแหละคือมันน่าจะโดนแหละแต่ว่าตอนที่เราดูสดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีภาพ
เอคุณครู
VR ขึ้นมามันมีเพียงแค่ภาพย้อนหลัง
ใช่
แต่ผมว่า VR ก็น่าจะเช็คแหละเพราะว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นจุดโทษแต่ว่าต้องรอดูว่าสุดท้ายเนี่ย ผู้ตัดสินเขาจะให้จังหวะนี้เป็นยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เกี่ยวกับจังหวะในเกมหรือว่าคิดเห็นยังไงสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับแฟนๆของทั้ง2ทีมนะครับก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ